สวัสดีครับสวัสดีรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับสวัสดีกับทาง พี่ๆลูกศิษย์ด้วยนะครับ พี่อะไรนะ เลี่ยมมาจาก
มาจากภักดีชุมพลครับ
พอดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิ
ครับ จังหวัดชัยภูมิ
ตำบลเลยนะครับตำบล
ตำบลวังทองครับ
วังทอง
ตลาดห้วยหินฝน
มีคาแคร์เนาะ
ครับผม
กำลังจะมีคาแคร์
ครับผม
ครับวันนี้มาเรียนเดินทางมาจากชัยภูมิเลยนะมาที่นี่มาเรียน ทำน้ำยาแล้วก็มาเรียนรู้การทำคาแคร์นะครับ ก็เป็นตัวอย่างนี่คือผมสอนให้จริงๆให้ฟรีจริงๆนะครับ หลายคนโลกสวยอยู่ว่าผมมาหาผลประโยชน์ หาจะมาเก็บตังค์เขาบ้างอะไรบ้าง มาดูเอาเองนี่ก็พี่อะไรนะ
อ๋อผมชื่อก๊อฟครับ
มาจาก
มาจากอ่อนนุชครับมาเรียนรู้ทำคาแคร์ครับว่าคิดจะไปเปิดคาแคร์ครับ
พี่
แถวน่าจะเป็นแถวที่ลาดกระบังก็ได้ครับกำลัง
นี่เป็นคุณพี่เป็นภรรยาของพี่บุญล้อมเนาะ บุญเลี่ยมพี่บุญเลี่ยม <laughs> บุญเลี่ยมใครที่อยู่โซนพิกัดต่างๆที่พี่แกบอกเมื่อกี้ก็ไปใช้บริการได้หลังจากวันนี้ก็ผมทำน้ำยาไว้ให้แล้วได้ทำคลิปทำสูตรไปให้แล้วนะครับ มีหลายคนที่จะมาเรียนมีทั้งตำรวจทหารนะครับ มาได้เลยลูกศิษย์ผมมีชั้นนายพันด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา จังหวัดเลยนะครับ มีอยู่ เลยมีอยู่4สาขา4ลูกศิษย์4ท่าน แล้วก็มีทั่วประเทศหนองคายใต้ เหนือมีหมดนะครับ เดี๋ยวกำลังเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ แล้วก็ต่างประเทศก็มีสปป.ลาวนะครับ อีก2สาขา มันเมื่อวานก็ส่งเคมีไปให้แล้วนะครับไปที่สุวรรณเขตผมก็เรียกไม่ถูกว่าอำเภอหรือตำบลอะไรนะครับ แต่ว่าใครที่อยู่สุวรรณเขตพี่น้อง FC สปป.ลาวก็น่าจะรู้อยู่ เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวทักมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผมจะให้ที่อยู่ไป มันเป็นภาษาลาวอ่ะแกเขียนไหมผมก็แปลไม่ออก แต่ชื่อแกชื่อดาวพระศุกร์ผู้ชายนะเป็นเจ้าของร้านกาแฟด้วยเป็นของปั๊มร้านกาแฟด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใครที่อยู่โซนนั้นอาจจะได้ไปใช้บริการในเครือข่ายของน้ำยาเคมีของสูตร JB ของผมนะครับ วันนี้ก็ให้พี่ๆเขามาเห็นแล้ว นะรถตัวเองก็มาล้างนะรถแกโอ้โหผมว่า40นาที ยังต่ำนะ แต่ละคันแต่ว่าที่นี่ผมทำให้ดูแล้ว ใช้เวลาไม่นานใช่ไหมครับเป็นไงบ้างวันนี้รู้สึกไงบ้างไม่เห็นความจริง
ครับครับ ชอบครับสะอาด
น้ำยาโอเคเขาอาจจะพูดไม่เก่งนะเพราะผมถือไมค์แล้วผมวางไมค์ไม่ได้ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละวางยาก ก็มันเป็นความภาคภูมิใจของผมด้วยนะครับ ในสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาแล้วก็มาถ่ายทอดให้จริงนะครับ ให้จริงผมไม่ได้คิดอะไรเลย วันนี้ก็ได้ขอบคุณของฝากจากพี่บุญเลี่ยมนะครับ เป็นของสูงนะครับ ไข่มดแดงหลายพันใบนะครับ ผมจะทอดกินวันละใบวันละใบ <laughs> ขอบคุณมากสำหรับของฝากของผักของผักหวานแล้วก็ขออวยพรให้พี่ๆกลับบ้านปลอดภัย แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง เชื่อผมว่า เดือนแรกพี่อาจจะเงียบ เดือนต่อไปเงียบหรือไม่เงียบผมไม่รู้แต่ว่าคนที่เคยมาหาพี่แล้ว ถ้าพี่ทำแบบที่ผมมาทำวันเนี้ย ถ้าไม่มาให้กลับมาเหยียบปากผมเลย จริงๆ ผมกล้าโม้ได้เลยเอาจริง <laughs> เพราะผมผ่านมาแล้ว แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาต่างจังหวัดหลายคนที่จังหวัดยโสธรที่จังหวัดทางอำนาจเจริญอะไรเงี้ยก็ปรึกษาผมว่าเขาเปิดได้เดือนเดียวนะครับ แล้วก็เริ่มใจออกกับน้ำยาที่เขาให้มาคือน้องเขาไป ใช้น้ำยาจากที่เขาแถมอุปกรณ์มา เข้าใจอยู่ว่าของแถมมันต้องเป็นของถูกๆอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้น หัวเชื้อที่ผมให้ไปเนี่ยอย่าไปคิดว่าผมขายของให้ท่าน อย่าคิดว่ามาหาผมแล้วจะมาซื้อของกับผมไม่มีของขายดังนั้นผมให้สูตรไปเนี่ยท่านมีสิทธิ์ที่จะไปเลือกซื้อเคมีที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยทั่วโลกแล้วแต่ท่านไปได้เลย แต่ถ้าไปแล้วไม่ประสบผลสำเร็จกลับมาหาผมได้ไม่เป็นไรนะผมจะชี้เป้าแล้วก็ส่งน้ำยาไปให้ หลายท่านเกิดขึ้นมาแล้วกับเหตุการณ์นี้ไปซื้อน้ำยาเองนะครับ ชื่อเดียวกันเป๊ะผสมเท่ากันเป๊ะ สุดท้ายไม่ได้ก็ต้อง มาขอคำปรึกษาจากผมผมก็ให้ นะครับผมไม่หวงอยู่แล้วในเมื่อผมให้แล้วให้แล้วให้เลย ก็ให้คำปรึกษาแล้วก็อยากได้ สนับสนุนผมได้ส่วนลดจากการซื้อขายซื้อของเขามาเนี่ยนะมาใช้งานเองเนี่ย4-5 บาท ไม่ได้สูงกว่าท่านเลย เพราะงั้นวันนี้ที่พี่เขาซื้อมาซื้อน้ำยาไปเนี่ยนะครับได้ราคาต้นทุน ห่างกับผมแค่5 บาท 10 บาท แต่ว่าผลผลิตในการใช้งานเนี่ยไม่ต่างกับผมเลย กำไรที่จะได้จากการล้างรถไม่ต่างกับผมเลย แต่เราซื้อหัวเชื้อเคมี โลละ5 บาท 10 บาท โอเคอย่างหนึ่งมันมีอยู่ 4-5 โล อาจจะประมาณ 40-50 บาท ซึ่งผมจะได้ส่วนลดจากตรงนั้นกลับมา แต่ผมได้ทีมงานได้ลูกค้าขึ้นมาเยอะ อันนั้นคือ แล้วแต่จะกรุณาช่วยผมไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรไปซื้อเองได้ไม่ผมไม่ว่าให้แล้วให้เลย แต่ท่านจะทำเป็นหรือไม่เป็นนั้นผมไม่รู้ ถ้าคนฉลาดทำจะพยายามแกะรอยผมในการที่ผมทำ YouTube ทำช่องแนะนำให้ไปเนี่ย แต่วันนี้พี่บุญเลี่ยมเนี่ยแกไม่มีความรู้เลย ไม่กล้าทำ ไม่เป็นเลยก็ขึ้นมาศึกษาด้วยตัวเอง ก็ดีแล้วนะครับ ดีแล้วมาศึกษาด้วยตัวเองดีกว่า แล้วก็พี่ก๊อฟก็มาศึกษาด้วยตัวเอง เมื่อวานก็มีมาทุกวันนะครับเขาไปเปิดน่าจะมาสัปดาห์หน้า ตอนนี้เขาพักเสาร์อาทิตย์อยู่ เสาร์อาทิตย์รถอาจจะเยอะนิดนึงพรุ่งนี้ก็ยิ่งจะเยอะวันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็ให้พี่เขามาเจอเหตุการณ์จริงอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับที่คาแคร์ตัวเองบ้าง จะเอาทันไหม <laughs> กลัวจะเอาไม่ทัน แต่ไม่เป็นไรประสบการณ์จะสอนเราเองนะครับ ทุกคนไม่มีใครเป็นตั้งแต่แรกเกิด ไม่มีใครเป็นตั้งแต่ครั้งแรกที่คิดจะทำนะครับ ความชำนาญเกิดจากการทำนาน นะครับ มันจะมาเองความเร็วมันจะมาเอง ทุกอย่างมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะเมื่อเรารู้จุดรู้วิธีทำแล้วเนี่ย เราจะคิดภาพออกว่าจะทำอะไรก่อน ถ้าเรามาทำใหม่ๆเนี่ยยังมาเรียนรู้ใหม่เนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลยยืนเซ่อเลยทำอะไรไม่ถูก เป็นทุกคนครับ ผมเหมือนกัน ผมล้างรถใหม่ๆเนี่ยผมมาเรียนรู้จากคาแคร์เนี่ยผมไม่เอาเลยให้ลูกน้องทำดีกว่า ผมก็เปิดคาแคร์มาได้3 ปี ผมถึงมาทำ ปีที่ 5ที่6เนี่ยผมถึงมาทำไม่ใช่ว่า3 ปี ผมก็ทำบ้างเมื่อก่อนผมวิ่งงานข้างนอกตอนนี้ได้กลับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไม่ได้ไปไหนก็เลยต้องมาทำเอง ก็เลยเป็นเกิดความชำนาญรถคันหนึ่งใช้เวลาไม่เกิน 25 นาที ช้าสุด 5 นาทีนี่คือทดเวลาในการถอยรถมาเอาเข้าซองนะครับ <laughs> เห็นจริงไหม เข้าซองใช้เวลากว่าจะถอยออกมาได้ มันใช้เวลาเพราะว่ารถติดถนน แต่ถ้าเกิดเรามีพื้นที่ที่แบบลักษณะคือ จอดปุ๊บถอยปุ๊บเข้าปั๊บได้เลยเนี่ยมันก็ใช้เวลาไม่นานครับรถปกติความสะอาดไม่ได้เลอะมากมายเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีเสร็จ คนล้างเยอะยิ่งวุ่นวาย ฉะนั้นการเตรียมการคาร์แคร์ใหม่ๆเนี่ยที่ขอคำปรึกษาเนี่ยนะครับใช้คนงานแค่ไม่เกิน4คน พอ3คนคนที่4คือท่านเองท่านต้องตรวจตารถก่อนจะปล่อยให้ลูกค้าต้องตรวจตาด้วยตัวเองนะครับไม่งั้น มันเป็นเรื่องจริงครับถ้าปล่อยให้ลูกน้องทำรับรองได้เขาทำแค่พอจบเชื่อผมสินะครับต่อให้คุณสนิทแค่ไหนก็ช่างเถอะถ้าคุณไม่ใช่หุ้นส่วน นะยกเว้นว่า ฟ้าเลี่ยมจะให้เขามาเป็นหุ้นส่วน <laughs> เขาจะยอมไหมล่ะไม่จำเป็นต้องไม่ต้องเป็นไม่ต้องให้ทำอย่างนั้นเราก็ดูแลเองด้วยนะครับอาจจะครึ่งคนหนึ่งที่บอก ไม่เหมือนคนคนหนึ่งเพราะว่าอายุก็อานามก็50กว่าแล้วอาจจะไม่คล่องว่องไวเหมือนวัยรุ่นนะครับก็ให้เด็กวัยรุ่นเขาช่วยทำในภาพรวมก่อนที่เหลือก่อนส่งงานปุ๊บเนี่ยเราค่อยมาเก็บงานเช็ดฝุ่นเช็ดดูว่าสำคัญมากที่ผมเจอบ่อยคือใต้ท้องรถขอบรถเนี่ย หรือขอบล้อหลังหรือล้อหน้าส่วนมากจะล้อหลัง จะไม่ค่อยล้างกัน จะไม่ค่อยล้างเลยผมเจอบ่อยมาก เขาก็ต้องไปเก็บให้อันนั้นคือไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป็นแล้วเรารู้จุดแล้วเราก็ทำเองซะตรงนั้นไปเก็บงานซะอย่างน้อยๆคนที่มาช่วยงานเราเนี่ยได้ทุนแรงเราได้เยอะมากแต่เราก็ต้องไปเก็บงานบางครั้งเนี่ยเขาความชำนาญยังไม่มี ความสกปรกในแต่ละชิ้นเนี่ยบางครั้งอาจจะลืมถูตรงนู้นลืมตรงนี้ มีแน่นอนครับมีแน่นอนแล้วผมก็แนะนำให้ดูว่า เริ่มจากตรงไหนอะไรยังไงนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเหลืออีกครึ่งนาทีจะได้โฆษณาขั้นกลางด้วย <laughs> อีกครึ่ง <laughs> ฝืนพูดให้มันได้8 นาทีเนี่ย <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะเราสร้างรายได้ทาง YouTube นะครับเพราะงั้นผมเอาความรู้ผมมาเผยแพร่ทาง YouTube เนี่ยผมมีรายได้ของผมแล้วอาจจะไม่เยอะแยะมากมายแต่ว่าผมได้มิตรภาพนะครับได้ความสุขในการมอบให้เพราะงั้นผมก็บอกพี่บุญล้อมบุญเลี่ยม พี่สามารถขายได้ของของพี่ดีอยู่แล้วที่พี่ผสมเนี่ยพี่เอาไปตั้งขายหน้าร้านได้เลยมันไม่เน่าไม่เสียนะไม่เน่าไม่เสียตั้งไว้ถึงเวลาขายไม่ออกเอามาใช้ซะจบครับไม่เสียหายโอเค8 นาทีแล้วสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนนะครับขอกินของสูงก่อนนะครับสวัสดีครับ